ความจริงคืออะไรแล้วอันไหนเรียกว่าความจริง สวัสดีค่ะชมพู่นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาและจิตวิทยาเชิงบวก สังคมสมัยนี้มันอยู่ยากเนาะ fake news ไม่พอคนก็ fake ด้วย ข่าวช่วงนี้ออกมาใช่ไหมคะ ก็คือมันจะเริ่มมีการเปิดโปงความจริงกันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้เราตั้งคำถามว่า เอ้าแล้วก่อนหน้านั้นอ่ะคนเหล่านี้เขาอยู่กันได้ยังไง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเขาอยู่บนความจริงที่เขาสร้างขึ้นมาเองมันเป็นลักษณะนิสัยของคนที่ชอบโกหกอะค่ะเขาจะคิดว่าสิ่งนี้มันคือความจริงสำหรับตัวเขา แล้วเขาก็จะเริ่มสร้างสิ่งนี้ให้มันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเห็นบางคนก็จะมีสาวกมาติดตามเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยขึ้นอยู่กับ skill ปากของคนคนนั้น ส่วนใหญ่อะค่ะมิจฉาชีพเนี่ยจะมีคารมเป็นเลิศ ชอบเป่าหู ชอบสร้างเรื่องราว ชอบสร้างดราม่าชอบพูดโกหกจนเป็นนิสัย ทำให้คนที่ไม่ได้มี criticalthinking มากขนาดนั้นนะคะหลงเชื่อได้ง่าย ซึ่งถ้าเราไปถามพวกเขาอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้อ่ะ you นี่มันไม่ใช่ความจริงแล้วนะทำไม you พูดโกหกอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าไม่นี่มันคือเรื่องจริง มันเหมือนเรามองคนป่วยอ่ะ มันคือความจริงสำหรับเขาแต่ว่ามันไม่ใช่ fact ดังนั้นนะคะพวกอาชญากรทั้งหลายแหละ หรือว่าพวกมิจฉาชีพทั้งหลายแหละ เขาจะมีการบิดเบือนความจริงในสมองของเขา เพื่อให้เข้าข้างตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วเขาก็บิดมันซ้ำๆอะค่ะ จนเขาเชื่อว่าเนี่ยคือเรื่องจริง ต้องจำให้ดีด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้อมูลมันหักล้างกัน ซึ่งถ้าหลอกตัวเองอย่างเดียวมันก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ แต่ประเด็นคือพวกนางดันเป็นหลอกคนอื่นด้วยเนี่ยสิเราอยากรู้ว่าอันไหนเป็นความจริงหรืออันไหนเป็นความไม่จริงนะคะ มันก็มีองค์ประกอบที่ต้องดูหลาย ๆ อย่างแบบแรกเลยนะคะ คือเราต้องมีทักษะของ criticalthinking คือทักษะการคิดวิเคราะห์ มองเห็นทุก ๆ มุมของเรื่องเรื่องนี้ก็มาประเมินแล้วใช้หลักการเหตุผลในการดู มีความเป็นไปได้ยังไงบ้าง แยกแหล่งข้อมูลออกมา อันไหนน่าเชื่อถือ อันไหนไม่น่าเชื่อถือ เราใช้ logic เข้าไปจับว่ามัน make sense ไหม มันเป็นเหตุเป็นผลกันไหม ดูทั้ง motivation ของคนที่พูดใส่ร้ายใส่ความ หรือว่าคนที่สร้างเรื่องราวขึ้นมา ดูทั้ง bias ของตัวเองว่าเรามี bias ไหม หรือเขาคนนั้นน่ะมี bias ไหม แล้วพยายามมองให้เป็นกลางได้มากที่สุด ซึ่งไม่เกี่ยวกับว่าใครจะถูกใครจะผิด แต่ความจริงอ่ะมันคืออะไร แล้วเขาถึงสามารถนำข้อมูลตรงนี้ค่ะมาประเมิน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหรือตัดสินใจได้ถูกต้อง แล้วก็มีทิปหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ที่เขาเอาไว้ fact check กัน คนพูดมีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหน ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นคนที่มีพฤติกรรมพูดขี้โม้ พูดเพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะถูก discredit ง่าย สามารถดูได้เพิ่มเติมเรื่องอะไรที่อีก เช่น คนพูดมีความรู้จริงในเรื่องนี้ไหม ศึกษาเรื่องนี้มาจริงหรือเปล่า มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นพอหรือเปล่าที่จะพูดเรื่องนี้ ถ้าสมมติมีทีมตรวจสอบเนี่ยพยายามหาทีมที่มีหลาย ๆ มุมมองเข้าไว้ เพื่อที่เราจะได้เห็น pros and cons ของเรื่องนี้จากหลายมุมมองรวมถึงต้องระวังเรื่องของ emotional appeal ด้วยนะคะ พวกนี้มันจะดึงความสนใจได้ง่ายกว่า logical และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวเราเนี่ยแหละต้องเป็นคนที่มีความรู้ค่ะ เราต้องศึกษาเรื่องนี้ เราต้องอ่านเรื่องนี้ เราจะสามารถเห็นภาพได้กว้างยิ่งขึ้นว่าเรื่องนี้มันสามารถไปท่าไหนได้บ้าง เพราะอะไร เพราะว่าเรื่องเรื่องหนึ่งมันสามารถตีความไปได้หลายอย่างมากเลย คนที่เขาเชื่อว่าเขาถูกอะค่ะ เขาก็จะเชื่อว่าเขาถูก แต่มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ถูกต้องอันนั้นในความคิดของเขาอะค่ะ มันจะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ฝึกคิดเยอะๆนะคะ เราจะได้คิดวิเคราะห์เป็นมากยิ่งขึ้น